สุภดิถีที่ สิบสอง สิงหมาศ วโรกาสเฉลิมชนมงคลศรี แปดสิบสี่ พระพรรษาราชินี ปิ่นนารีจักรีรัตน์ฉัตรกมล เทิดพระเกียรติพระนางเจ้าสิริกิติ์ นิรมิตสฤษสันบันดาลผล หัตถกรรมศิลปชีพชีวาดล นิกรชนประจักษ์แจ้งพระปณิธาน ป่ารักน้ำฉ่ำชื้นฟื้นนิเวศ ทั่วแคว้นเขตเจตจำนงทรงสืบสาร ราชกิจวิสิตเกื้อทุกโครงการ ทะทรงงานอภิบาลนราไทย ขอปวงเทพเทวันทุกชั้นฟ้า ประทานพรพระมาตาพระลาธิไสย นิราชทุกข์เกษมสุขสวัสดิ์ชัย เกียรติเกริกไกรกิติบวรขจรเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายมนัส แจ่มเวหา อธิบดีกรมบัญชีกลาง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลาง